สมหญิงลูกชิ้นปลาตรงศิริราชโอ้โหดูมือไวเลยเหมือนซ้อมมานานนี่คีบมากี่ปีแล้ว
หลายปีอยู่ครับ
หลายปีคิดว่าตัวเองคีบไวไหม
ไวอยู่
ไวอยู่เหรอปกติขายถุงเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบสามสิบห้า
เอามาถุงละสี่สิบนะภายในหกสิบวิคีบได้กี่ถุงเหมาหมดเลยถ้าได้ถึงสิบถุงนะจ่ายคูณสองเลยเฮ้ยเอาล่ะพร้อมหนึ่งสองสามไป
เฮ้ย ไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับถุงแรกครับไปแล้วหนึ่งถุงมันช้าตรงถุงพี่ต้องคลี่มาให้เขาเลยมันช้า
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วยี่สิบวิครับ
มันช้า พี่ยังไม่ต้องใส่ถุงขี้ถุงให้เขาจริงๆมันช้านี่
ครึ่งทางแล้วครับ
เอานี่นี่ไงเอาไปเลยนี่นี่แล้วเหลืออีกยี่สิบวิ
ตอนนี้ได้ไปแล้วทั้งหมดกี่ถุงครับ
สี่แล้วครับ
โอ้ยสิบสองวิแล้วเนี่ยไวเร็วเอาไวเร็วเอาไวเร็วเร็วเร็วอีกถุงเร็วอีกเร็วเร็ว
แอบหยุดเวลาทุกคนหนูแอบหยุดเวลาสี่สามสองหนึ่ง ต้องไปต่อแล้ว
หมดยังหมดเวลายัง
ยังไม่หมดเลย
อะไรวะ
สาม
เฮ้ย
สองหนึ่งหมดเวลา
เอ้ ยหกถุงแหมดูก็จะถึงสิบซะแล้วบอกเลยใครมารอเชียร์ถุงละบาท